ดิฉันนางอุทุพรวงศาตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านภูดินค่ะ โรงเรียนบ้านภูดินตั้งอยู่หมู่สิบห้าตำบลโคกก่ออำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะคะนำโดยท่านผู้อำนวยการหล่อของเรานะคะท่านผู้อำนวยการกุลวุฒิวิริยะเมธางกูล โรงเรียนบ้านภูดินเปิดทำการสอนระดับประถมวัยถึงชั้นป หก นะคะมีนักเรียนทั้งหมดเจ็ดสิบสองคนค่ะ อาสีประจำโรงเรียนของเราคะสีแดงสีแดงหมายถึงความเจริญงอกงามนะคะสีเขียวหมายถึงการการศึกษาตอนนี้นะคะป้ายโรงเรียนของเราที่ถือป้ายคือเด็กหญิงวรรณสาจันทรสนะคะต่อมาไม้ที่สองนะคะดรัมเมเยอร์เด็กหญิงชยาพรภูมีศรีและเด็กหญิงสุภาวดีเทพตาแสง ไม้ที่ห้าของเรานะคะเด็กหญิงชนากรวรรณขันธ์และเด็กหญิงกิตติยาพร โพไทโสค่ะ พระบรมฉายาลักษณ์ของเรานะคะ เด็กชายธนากรพงษ์อุทาเด็กหญิงอนุธิดาจันศรีพานพุ่ม พานพุ่มเงินพุ่มทองของเรานะคะเด็กชายธนกิจ เพียงชานาฏและเด็กหญิงธนัญญาเทพธรรมนะคะ ต่อไปป้ายโรงเรียนของเรานะคะโรงเรียนคุณธรรม ชั้นนำเศรษฐกิจพอเพียงก็คือ เด็กชายสุกิจเถียนทานาถและเด็กหญิงพัชรมัยปุ๋ยบัวพอนะคะ อ่าตอนนี้นะคะกำลัง อ่า แสดงต่อหน้าพระประธานต่อหน้าประธานนะคะอ่าผู้ ฝึกซ้อมนะคะของของทีมงานเราคุณครูปิยดา โกษาทองและทีมงานนะคะ และโรงเรียนบ้านภูดินนะคะได้รางวัลของเราก็คือรางวัลรับรองมาตรฐานส่งเสริมสุขภาพ สุขภาพระดับทองนะคะของปีนี้นะคะรางวัลดีเด่นของเรานะคะ โรงเรียนได้เดินผ่าน มีรอยยิ้มอย่างสวยงามนะคะแล้วท่านผู้อำนวยการกลวุฒิของเราได้บริหารงานอย่างมีความสุขนะคะบุคลากรทั้งโรงเรียนเรามีความสุขและมีความภูมิใจมากเลยนะคะ ด้วยขบวนกองเชียร์ค่ะกองเชียร์แล้วขบวนสุดท้ายของเราก็คือขบวนน้องๆอนุบาลนะคะน้องๆอนุบาลน่ารัก อาป้ายนะคะเด็กชายราชานนท์บุญเกิดเด็กหญิงอภิชยาแก้วลิ้นไม้อ่าคทากรมือแรกนะคะเด็กชายชวันกรวงวอและเด็กหญิงกิติยาพรโคตศิลป์ตามด้วยเด็กหญิงศิริรัตน์อาสอนเด็กหญิง ขวัญจิลาแพงคำและเด็กหญิงกิติ เด็กหญิงกิติยาพรโคตศิลป์ และเด็กหญิงจิราพิญญาโนวะนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับโรงเรียนบ้านภูดินนะคะ ขบวนที่ผ่านไปและ ที่กำลัง